จะลดพุงอย่าเพิ่งโฟกัสการทำซิทอัพเป็นอันดับแรกนะคะเพื่อนๆได้เราจะลดพุงได้ไขมันเราต้องออกไปทั้งตัวก่อนนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราอยากจะลดพุงอยากจะลดพุงอยากจะมีซิกแพคตรงหน้าท้องจะมี ช่องร่อง11เพื่อนๆก็จะไปโหมออกกำลังกายไปทำซิทอัพกัน อันนั้นจะไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆแถมปวดหลังด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะอะไรเหรอคะเพราะว่าเวลาที่ร่างกายเราใช้ไขมันร่างกายเราจะใช้ไขมันทั้งตัวก่อนนะคะเพื่อนๆเขาไม่เลือกใช้เฉพาะส่วนนะคะ การที่เราใช้เฉพาะส่วนก็คือการทำให้เฉพาะส่วนนั้นกระชับ แต่อันดับแรกเลยเพื่อนๆต้องเอาไขมันลงทั้งตัวก่อนนะคะเดนทำ intermittent fasting นะคะทำ4-4-12 กินแบบ low carb good fat นะคะเพื่อทำ IF เข้าไปนะคะ ร่างกายเราก็ไม่มีอาหารเข้าไป อินซูลินก็ไม่ออกมานะคะเพื่อนๆ การสะสมไขมันใหม่ก็ไม่เกิดขึ้น ช่วงที่เราทำ fast นี่แหละค่ะ เป็นช่วง burn ไขมันของเรา เป็นช่วงใช้ไขมันเก่าของเรานะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วง fat burning zone นะคะ ไขมันเราจะถูกใช้มาใช้ทุกส่วนของไขมันไม่เฉพาะที่พุงนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราเอาน้ำหนักเอาไขมันลงก่อนนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นเราค่อยมาสร้างกระชับในส่วนที่เราต้องการสร้างกล้าม เช่นหน้าท้อง แขนถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นร่อง11 เพื่อนๆก็สามารถมาทำเฉพาะส่วนได้ แต่อันดับแรกเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปโหมซิทอัพนะคะ เพราะทำให้ปวดหลัง เราต้องเอาน้ำหนักตัวเราต้องเอาไขมันออกก่อนนะคะ เราต้องเลือก การออกกำลังกาย กล้ามเนื้อมัดใหญ่ถึงจะได้ผลในการ burn มากที่สุดนะคะเพื่อนๆกล้ามเนื้อมัดใหญ่มี 4 มัดนะคะ อันดับ มัดที่ 1 คือหน้าอก 2 กล้ามเนื้อหลัง 3 กล้ามเนื้อก้น 4 กล้ามเนื้อขา 4 มัดนี้นะคะ เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เพื่อนๆควรให้ความสำคัญ แล้วเวลาเราออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กำไรนะคะเพื่อนๆเพราะเราได้เร็วมากเลยค่ะ ดีกว่าไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เพื่อนๆทำ IF กินแบบ low carb แล้วก็มาออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่ทั้ง 4 มัดนี้ จะทำให้เห็นผลการลดน้ำหนักเร็วค่ะ และพุงระยุบเร็วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าเพิ่งไปโหมออกซิทอัพหน้าท้องเพื่อจะลดพุงนะคะ อันนั้นไม่ได้ผลนะคะเพื่อนๆลงทำให้ตาย ซิกแพคเราก็ไม่ขึ้น ร่อง11เราก็ไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆเพราะเรายังมีไขมันอยู่เราต้องเอาไขมันออกทั้งตัวก่อนนะคะเพราะไขมันก็ไม่ได้ออกเฉพาะตัวเฉพาะส่วนค่ะก็ออกทั้งตัวก่อนค่ะ แล้วเราค่อยมาโฟกัสเฉพาะส่วนนะคะเพื่อนๆค่อยมาทำร่อง11ค่อยมาซิทอัพแต่เนี้ยร่อง11จะมาให้เราเห็นได้ง่ายกว่าการที่เราไม่เอาไขมันลงนะคะ ความรู้ดีๆนี้จากคุณหมอสรินค่ะ แล้วพบกับครูน้อยนะคะ ที่ Facebook และ YouTube ที่ชื่อว่าครูน้อยพาลดความอ้วนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูน้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ